สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ยายพรกะพาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดดำคือเก่าเนาะค่ะ เห็ดดำหวานเห็ดแซ่บห้าดาวพี่น้อง มื้อนี้ หมู่เพิ่นสั่งพี่น้อง ถ้ามีคนสั่งยายพรก็เข้าป่าลิบๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ พุ่นน่ะ ความสวยงามพี่น้องพุ่นน่ะว่ามันแขนเด็กน้อยอะโลด งามคักงามแน่ โอ้ย มื้อนี้พี่น้องแฮ่งโชคดีคักมื้อนี้ เข้าป่า มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งเด้อนี่ พุ่นน่ะ ว้า พุ่นน่ะ ยายพร มาโชคดีแท้พี่น้องเข้าป่ามื้อใดก็ได้ พุ่น เอา คอยแกะเอาพี่น้อง งามคักงามแน่ งามไม่มีที่ติเลยนี่พี่น้อง นี่นะเงาหนึ่งมาเบิ่งนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเงานี่ก็ได้เบิ่ง โอ้ยเบิ่ง พุ่นน่ะ เอา เงานี่โงยเพิ่นอันน้อยๆก็จงไว้ซะก่อน มาเก็บมื้อรุ่นอีกเนาะค่ะ โอ้ย งามคักพี่น้องเลย เบิ่งแหน่ โอ้ เบิ่งแหน่พี่น้องเลย โอ้โห ขึ้นมาเบิด พี่น้องเลย พุ่น ขาเพิ่นอันนี้สายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยเนาะค่ะ <laughs> กำลังเป็นตาหักตอกปอกอยู่พี่น้อง มีแต่กอเป็นตาหักตอกตอกแตกแตก กำลังอนุบาลพี่น้อง กอนี่กำลังสวยงามเลยพี่น้องมึงดู แน่นติ๊กเลยกอนี่พี่น้อง มึง โอ้ย สิโงยเอาเลยบ่พี่น้อง เบิ่ง ลิเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นก่อนข่อยว่า พุ่นน่ะ ป๊าดก่อนี่สิบ่ร้อยดอกพุ่นบ่พี่น้อง ถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่ป๊าดคือสิงามคักเนาะพี่น้อง เอา เบิ่งเพิ่นบ่เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่เด้พี่น้อง เบิ่ง เอา เอาเพิ่นไว้ซะก่อนพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าจีกำลังเป็นตะแกงแซ่บเด้ซ้ำนี่ เบิ่ง พุ่นน่ะ เอาปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนพี่น้อง <laughs> ปากว่าปล่อยเพิ่นมือเซาใส่บับๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอาพอแล้วเอาไว้ละบาดที่นี่ นี่นะก่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือสายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยเด้อพี่น้อง นี่แกงแซ่บให้นี่แก่นแน่นติ๊กพุ่นเด้อพี่น้อง เบิ่งเฮาลิเอาซะก่อน เอาดอกใหญ่ๆอ้วนๆเอาไว้ถ้ามาเก็บรอบหน้าอีก พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้น งามคักคือหยังพุ่นน่ะ เป็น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 หยังก่อพี่น้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ เอา ดอกน้อยเอาไว้เก็บรอบหน้าพี่น้อง <laughs> สะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง เอฟ ซี ว่ายายพรเจ้าคือบ่ปาดปาดว่าซั่น <laughs> ยายพรลอยปาดพี่น้อง <laughs> โพดพ่อความงามของเห็ดโอ้ยเบิ่งในแป้นจางปางเลยบาดนี้ก่อน อ๋อ เอา ปาดเอาค่ากอก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ลีเอาก็มีมีทุกรูปแบบยายพรพามาเก็บเห็ดนี่ เห็นบ่เพิ่นกำลังขึ้นมอกปอกแมกแตก อืมแต่สะอ่อนบ่พี่น้อง รุ่น รุ่นอนุบาลเลยเนี่ย ดอกกำลังเป็นตาแกงแซ่บซ้ำนี่ ยายพรก็สิไปแกงใส่ผักอีตู่หอมๆอยู่นี่ อันหมู่เพิ่นสั่งเห็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นสั่งสามให้ห้าพู้นเด้ยายพรพี่น้องเอ้ยบ่มันธรรมดาเด้แถมสองโลพู้นเด้อ แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นมาเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ละกอเป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่แหม พู้นน่ะ มื้อนี้รุ่น รุ่นอนุบาลบ่พี่น้องรึรุ่นประถม <laughs> มื้อนี้พาเก็บสายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยมื้อนี้พี่น้อง หือ เอาจงไว้สี่ห้าดอก พู้นน่ะพี่น้อง ปาดติโธเห็ดยายพรพี่น้องเอ้ย พู้น งามคักบ่พี่น้องเอาเอาเอาเห็ดเพิ่นแตกแล้วพี่น้องมึงดู เพิ่นกรอบคักหลายเบิ่ง ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งความสวยงามแต่ละดอก มื้อนี้ได้เทิงอนุบาลได้เทิงประถมล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ด เห็นไหมงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะจุ่มนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็เต็มตะกร้าแล้ว งามคัก พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ละกอ ดอกใดเพิ่นน้อยเอาไว้เพิ่นไว้ซะก่อนเนาะค่ะ เฮาหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆซะก่อน พี่น้องเอ้ย กอนี่เหง้านี่งามคักเบิ่งดู กอนี่ขอโงยซะดอก งามคักพี่น้อง ค่อยล้อมเอา เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ฝนฮ่ำเพิ่นพี่น้อง พอฝนฮ่ำแล้วเพิ่น ดอกเพิ่นหยังก็ดอกเพิ่นสิเบาแน่เนาะค่ะ พุ้น เบิ่ง อันนี้ดอกเพิ่นบ่งาม เอาจ่งเพิ่นไว้ เบิ่ง มันจุ่มนี่กำลังเป็นจี สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บๆ ล้นตะกร้าแล้วพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ โพดพอบ่ มันมีแต่กอใหญ่ๆ โงยเอาโงยเอา เพิ่นละเต็มเข่งเร็วพี่น้องเอ้ย เอาพ้อกันมื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม มื้ออื่น มื้อฮื้อยายพรก็สิพามาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิป และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ